อยุธยาโทรมาร้องไห้แล้วนะเธอเอากุ้งแม่น้ำไปทำซูชิอ่ะใหญ่มาก หลายๆคนอาจจะแบบไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะเล่าเพราะว่าจะพูดถึงผัวเอื้อเอ็มขอไปกินเหล้ากับเพื่อนได้เปล่า จบนะ <laughs> คือจบเลยไปเที่ยวอตกบอกว่าร้านปิดกี่โมงถามกูกูบอกร้านปิดประมาณตีสองตีสองสามสิบต้องถึงห้องไม่ถึงมึงรู้ใช่ไหมจะเจอคำว่าอะไรผัวกู
ตบหน้า
กูตบนะ วันเกิดเอ็มทั้งทีจะมาให้เอ็มไปกินเหล้าเลยเหรอผัวถามมาคำนึงทำไมมึงต้องแดกเหล้ากูเอาไปไงเด็กทีนี้ บางทีมันเกินไปเพราะตอนนั้นมันมันตึงมากตึงจนเคยเลิกกันไปกูเล่าเป็นช็อตเลยนะ สวัสดีจ้ากลับมาแล้วนะจ๊ะกับรายการอิ่มเอมจ้า อี พี นี้อยู่ที่ราชบุรีบ้านเกิดของฉันเองนะจ๊ะเรื่องที่จะเล่าหลายๆคนที่จะพูดว่าไงดีหลายๆคนอาจจะแบบไม่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังจะเล่าเพราะว่าจะพูดถึงผัว ผัวที่ไม่ใช่แฟนนึกออกปะวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านซูชิทูโกเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งใหม่ของราชบุรีที่มีความรู้สึกว่าต้องมาโดนครั้งที่แล้วที่มากินสองสามครั้งที่มาเนี่ยยังไม่รู้ชื่อร้านพูดตรงๆเพราะว่ามากินกันแล้วว่าเอออยากกินเพราะเป็นคนชอบกินอาหารญี่ปุ่นอยู่แล้วนึกออกปะก็มาแวะแวะแวะแต่อันนี้มันรู้สึกว่ามันต้องรีวิวแล้วแหละ แหละเห็นไหมแล้วก็มีเด็กด้วยน่ารักน่ารักแล้วก็จะบอกว่าที่ต้องมารีวิวแล้วเพราะว่าอะไรรู้ป่ะร้านซูชิในราชบุรีเราก็ต้องยอมรับกันก่อนราชบุรีเนี่ยเหมือนเป็นเมืองอาทิตย์อุทัยมีร้านซูชิประมาณล้านกว่าร้านแต่ร้านนี้ทำไมถึงไม่เหมือนร้านอื่นเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูจ้ะแต่เขาไม่มีไอ้นี่ให้นะเหมือนร้านอื่นนะเขาเรียกว่าไงออเดอร์ ต้องเดินไปสั่งซึ่งเวลาเดินไปสั่งเนี่ยเราจะเดินไปสั่งที่ฝั่งนู้น <laughs> นี่ว้าวอันไหนขายดีที่สุด
ก็จะเป็นพวกไข่อย่างเงี้ยค่ะจะขายดีเลยค่ะไข่ทางร้านเราเป็นไข่หวานเป็นกุ้งแก้วกุ้งหน้านี้จะขายดีเลยค่ะ
อ๋อ อ่ะลองดูแต่ปกติมาเราก็จะกินแค่แบบปกติแต่วันนี้รีวิวเราก็ขอแบบอ่ะอันนี้เป็นไข่กุ้งสีดำหนึ่งปลายอุ๊ยอันนี้น่าอีทมากเมืองที่บอกว่าไม่เหมือนที่อื่นเพราะอะไรรู้ป่ะซูชิเขาจะคำใหญ่กว่าที่อื่นกินประมาณสองคำเนี่ยคือแน่นแล้วนี่กุ้งแก้วกุ้งแก้วที่ฉันรักแล้วเดี๋ยวพี่จะคิดตังค์รู้ใช่ป่ะว่าหนูหยิบอะไรไปบ้างอะ รู้ใช่ป่ะถ้าเราโกหกได้ไหมไม่ได้เนาะ
ดูกล้อง
อ๋อกล้องอยู่นี่อ๋อไม่ใช่กล้องนี้กล้องนู้น
ไม่เหมือนหยิบแล้วต้องไปคิดตังค์ก่อน
อ๋ออุ้ยอันนี้น่าอีทมาก จริงๆอ่ะมันอิ่มมากอันนี้คือมารีวิวไงเราก็เลยต้องหยิบไปหลายอันแต่ปกติแล้วอะไม่ถึงห้าคำโอ้ อันนี้อิคุระ งงไหมอิคุระคืออะไรต้นอิคุระไงที่ญี่ปุ่นนะสีชมพูอะ
ซากุระ โอ้ย
แต่คำใหญ่จริงคำใหญ่เนี่ยมึงดูกุ้งดินี่นี่ เห็นไหมใหญ่ไหม ใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะอันนี้ไม่ใช่กุ้งนะกุ้งหอยลายสักหนึ่งไหมอ่าหอยลายได้ไม่น่าเกลียดอ่ะไปหนึ่งกินกันเลยลูกแม่จ๋าแม่มาจากญี่ปุ่นเหรอจ๊ะไม่ใช่อ๋อใช่นะโอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบคำมีโปรโมชั่นปะ
สิบแถมหนึ่งค่ะ
สิบแถมหนึ่งงั้นหนูแถมหนึ่งเลยทั้งนั้นน่ะ
หยิบชิ้นไหนก็ได้เลย
จริงเหรอ เธอแต่ราคามันถูกมากเราจะหยิบชิ้นไหนแถมก็ได้เหรอ
ชิ้นแถมจะหักเป็นชิ้นต่ำสุดในเซ็ตค่ะ
เลิศถือว่าเป็นแบบคิดมาแล้วนี่แม่จานอยู่นี่อ่ะนี่นี่ อ่ะแม่ลองซิเนี่ยหมดเนี่ยเท่าไหร่แล้วคำก็คือใหญ่ไม่ไหวเห็นไหมดูแต่ละอัน
ร้อยเก้าสิบห้า
มึงนี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทดูปกติกินอันนี้กินประมาณกี่คนเนี่ยสิบเอ็ดคำเนี่ยคนเดียวหมดไหม
น่าจะ สองคนหมด
เนาะโอ้เราก็หิวเหมือนกันนะจะกินสองคนหมดอ่ะเดี๋ยวไปไปอุ้ยมีอันนี้ด้วยนี่ในตู้ในเตอร์เขานะเอาอะไรดีกุ้งดองหนึ่งค่ะกิมจิแล้วก็ซาซิมิหนึ่งแม่น้ำจิ้มซีฟู้ดหนึ่ง อ่ะมานี่หน้าตามาแล้วจ้าอันนี้ต้องบอกราคาตั้งแต่เริ่มเลยอันนี้สองร้อยสามสิบบาทสองร้อยสามสิบบาทอันนี้คือเซ็ตสองร้อยเห็นไหมของดองมีข้าวให้ด้วยแล้วก็มีสาหร่ายให้ด้วยในเซ็ตนี่เขาจะมาแบบนี้ นะคะแล้วก็อันนี้ก็เมื่อกี้คิดตังไปแล้วอันนี้สามสิบบาทอันนี้สิบบาทอ่ะเริ่มเลยทำไมถึงต้องเล่ารายการเกี่ยวกับผัวเพราะจะบอกว่ารายการอิ่มเอมเป็นรายการเดียวที่เอื้อมไม่ดูเลย
เพราะอะไรแม่
เพราะว่าเราพูดถึงผัวเก่าบ้างแฟนเก่าบ้างอะไรผัวก็จะรู้สึกว่าแบบไม่จอยมึงเอื้อเนี่ยเป็นคนที่ขี้หึงมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะว่าเวลาไปรายการอื่นนะเขาถ้าเวลาถามเรื่องผัวเนี่ยเราก็จะไม่พูดไม่ค่อยหมดเพราะแบบเพราะว่ารายการบางทีมันก็ตัดออกมาได้อันนี้รายการเราเราก็จะพูดให้หมดเลยคบกับเอื้อมาทั้งหมด โอ้ยอันนี้ไปเรื่อยเธอเลยแป๊บนึงได้ปะ อืม
กินหมดเดี๋ยวคำเดียว
อืม มึงแป๊บนึงไม่ได้ใหญ่เพราะข้าวนะใหญ่เพราะไอ้นี้เขาอะอืม
วัตถุดิบ
เนี่ยมึงดูสิ อยุธยาโทรมาร้องไห้แล้วนะเธอเอากุ้งแม่น้ำไปทำซูชิอะใหญ่มาก คบกับเอื้อมาปีนี้เข้าปีที่สิบสอง เคยเลิกกันไปรอบหนึ่งอะเรามาเล่าเรื่องเรื่องห่วงก่อนเลยแล้วกันเจอกับเอื้อใหม่ๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บเริ่มเริ่มเริ่มคบกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเราดูใจกันก่อนละกันเนาะค่อยเขาเรียกว่าไงอะ
ค่อยครบหรอ
ก็ตกลงปรงใจ
แต่กูเนี่ยเริ่มจากการเช็คของก่อน <laughs> เริ่มจากประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมึงกูย้ายไปอยู่กับเขาเลยเขาก็จะนั่งตุกๆเนี่ยมาส่งกูที่ห้องแล้วก็เก็บของไปนอนห้องเขาห้องเขากูไปไปสักสามครั้งเอื้อก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ต้องมาหรอกเลยก็มานอนเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยกูก็เออเออไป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 ก็ไปแล้วไม่ได้เก็บของไปแค่สองสามชุดนะเก็บไปเลยเก็บจนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะงงไปเลยอะเก็บไปไปอยู่ด้วยกันก็ไปอยู่เอื้อจะเป็นคนที่ขี้หึงแบบหึงถ้าเพดานมีแค่ร้อยเอื้อหึงประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ มึงหึงแบบหึงมากหึงที่ในที่ว่ากูมองใครไม่ได้ใส่สั้นไม่ได้ไปทำงาน เค เอฟ ซี ไม่ได้ไปทำงานสเวนเซ่นไม่ได้ไปทำงานอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
แล้วเราเซ็กซี่เหรอ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้กูก็อุ้ยอันนี้อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เลยเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเซ็กซี่ขนาดไหนนี่เห็นไหมเห็นไหม
ได้
มันใหญ่มากอ่ะ ที่อ้าปากเนี่ยไม่ได้คำใหญ่นะขายของแล้วปากก็กว้างนะ ถ้ามาราชบุรีอ่ะร้านซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมากต้องบอกแบบนี้ซึ่งร้านนี้เปิดมาประมาณสามปีลูกค้าเข้าทั้งวี่ทั้งวันเข้าจนแบบเข้าไม่หวั่นไม่ไหวอะมึงเข้าใจป่ะเราก็ตอนแรกก็เคยแบบเคยแค่แบบโฉบๆอะไม่ได้คิดว่าจะแบบอร่อยขนาดนี้ลองอีโซนเนี่ยซื้อไปฝากก่อนเราก็เลยไปอีคำเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่าอีโซนถือถุงมาเนี่ยถุงเนี่ยต้องไม่ต่ำห้าหกร้อยแน่ๆเมื่อกี้ก็คิดได้เห็นก็ประมาณนี้ก็มาร้อยกว่าบาทซึ่งถูกแล้วก็คำใหญ่แล้วทำไมถึงมาที่นี่ใช่ไหมราชบุรีมันมีร้านเยอะแต่ร้านนี้เรามีความรู้สึกว่าวัตถุดิบไม่ใช่วัตถุดิบแบบ อ่านะเอาเป็นที่รู้กันแต่ก็เลยต้องแวะมากินร้านนี้ก็เลยชอบแบบนี้มากอ่ะลองกินคำต่อไปก่อนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังหลายๆคนอาจจะบอกว่าแม่คำมันใหญ่ก็เพราะว่าข้าวมันเยอะอะสินี่ข้าว ข้าวมันฝาน้ำมันลมนี่มีอยู่แค่นี้นะข้าวแล้วมึงดูกุ้งอันไหนใหญ่กว่ากัน เราเริ่มต้นแค่คำละสิบบาทจบที่คำละเจ็ดพันหก
อ่า เหมือนจบแค่สามสิบกว่าบาท
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยจริงอร่อยเออไม่อยากเล่าแล้วว่าเรื่องเนี้ยกลัวแฟนหึง
สรุปอันนี้ อี พี นี้พี่เอื้อก็ไม่ดูเหมือนเดิม
ทำน้ำดองดีไม่ไหว อืม หิวเหรอ
หลังกล้องก็หิวนะ
ก็หึงทั้งคู่ต่างหัวต่างหึงแต่เอื้อเนี่ยจะหึงมากเลยเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าเอื้อหึงที่สุดคือปะกูเคยเล่ามึงฟังแล้วไปกินหมูกระทะเราเนี่ยเป็นสายติดเหล้าติดเบียร์ตั้งแต่เรียนเราต้องบอกก่อนใช่ป่ะเพราะ อี พี ก่อนอันนี้ก็บอกว่าเราแดกเหล้าคนที่จะต้องร้องไห้เวลาไปตามเนี่ยในความเท่าเทียมเนี่ยคืออะไรเมียจะต้องไปยืนร้องไห้ว่าทำไมผัวไม่กลับบ้านกูไปนั่งแดกเหล้าอยู่ร้าน My Friend ร้าน ยู เอฟ โอ กูเรียกอย่างงี้กูไปแดกตั้งแต่ประมาณสี่โมงห้าโมงเอื้อมายืนทำงี้ เหมือนว่าเอ้ยแฟนมานะแล้วเพื่อนกูก็เป็น feel แบบใครอะ บอกผัวเว้งอยู่กิน หกโมงมาอีก กลับยังน่ารักเลยเขาจะตัวเล็กเขาจะเขาผอมกลับยังครับแป๊บนึงเดี๋ยวเอ็มขอกินเหล้ากับเพื่อนหน่อยทุ่มหนึ่ง กลับยังครับหน้าเริ่มเปลี่ยนสองทุ่มหน้าเริ่มหงิก สามทุ่มสี่ทุ่มมายืนร้องไห้หน้าร้าน มายืนอย่างเงี้ย
พี่เอื้อด้วยนะ
อืมแล้วเพื่อนกูเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเจอกันใหม่แล้วยังไม่ได้เปิดตัวกับเพื่อนว่าอันนี้คือผัวที่เรากินอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยมึงก็จะปะอยู่ร้องห่มร้องไห้อยู่ร้องห่มร้องไห้แล้วเพื่อนถามว่าเป็นอะไรกูก็ไม่รู้ยืนร้องไห้ไปกูถามมึงร้องไห้ทำไมเนี่ยตัวเองร้องไห้ทำไมแบบแบ๊วแต่เมาแล้วนะตัวเองร้องไห้ทำไมทำไมไม่กลับบ้านนะ <laughs> ไอ้ควาย มึงมันมันไม่ได้เป็นเพราะเอื้อใจกล้าหรอกก็กลัวเมียสุดๆเลยมาอยู่ร้องห่มร้องไห้แล้วกูทำไงรู้ป่ะ ไป กลับไปก่อนเดี๋ยวแดกก่อน อย่างนี้กลับไปก่อนขู่กลับไปร้องห่มร้องไห้เป็นเรื่องเป็นราวขี้หึง ขี้หึงอันนี้คือเรื่องแบบทุกคนอาจจะคิดว่าเยี่ยมันแต่งเรื่องเดี๋ยวเรื่องต่อไปว่าหึงเรื่องอะไรอันนี้เป็นแซลมอนกับอากิระ ดูข้าวมีแค่นี้ อร่อยกินหมดเนี้ยตายได้นะกูบอกเลยเพราะมันใหญ่มากนะมึงดูไข่หวานนี่ เนี่ยถ้าไข่ขนาดเนี้ยอยากเห็นไหม ขนาดไหน ใหญ่มากนะยังไม่รวมอันที่ฉีกหลุดออกไปนะ หวานมากไข่เด็กมาปลายไปเนี่ย เดี๋ยวเอื้อถึงอีก จิ้มนิดหน่อย หืม แล้วก่อนจะฟังเรื่องต่อไปใช่ไหมไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube ก่อนจ้ะ นี่จะบอกว่าร้านนี้นะจ๊ะเปิดมาสามปีชื่อร้านว่าซูชิทูโกนะจ๊ะอยู่ซอยนารีเยื้องๆกับโรงเรียนนารีเลยนะจ๊ะจะบอกว่าคุณภาพของเขาเนี่ยใหญ่แบบใหญ่เลยใหญ่เต็มคำแล้วราคาน่ารักมากมึงเริ่มต้นแค่คำละสิบบาทคือเลิศเลยแต่จะขอกระซิบหน่อยว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะที่จอดรถเป็นเหมือนเก้าอี้ดนตรีคันนั้นออกมึงต้องรีบเข้าแต่ไม่แนะนำให้มาช่วงเย็นเพราะนักเรียนเลิกด้วยแล้วเด็กก็จะมากินเยอะมากๆแล้วซอยนารีแล้วก็ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีอยู่แล้วว่าติดสุดๆแต่ไม่เป็นไรเวลาอื่นก็ยังเปิดอยู่เวลาเปิดนะจ๊ะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะจ๊ะหยุดทุกวันพุธไม่ได้มีแค่สาขาราชบุรีอย่างเดียวนะจ๊ะเขาบอกเขามีถึงสี่สาขานะจ๊ะมีสาขาราชบุรีคือหน้าโรงเรียนนารีที่เรามานั่งอยู่สองนะคะมีสาขาบ้านโป่งราชบุรีสามสาขารังสิตบางพูนมีที่จอดรถแน่นอนเพราะอยู่ในปั๊มปตทแฟลตปะทองจ้าสาขาสุดท้ายคือสาขาเมืองทองธานีในโครงการคอสโมสาขาแม่แวะไปกันได้จ้ะ เรื่องต่อไปไปแดกหมูกระทะการกินหมูกระทะของเด็กมหาลัยเนี่ยเราต้องกินให้คุ้มสมัยก็ต้องเป็นบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่บุฟเฟ่ที่ร้านเนี้ยอยู่แถวบางกระบือก็ไปนั่งแดกหมูกระทะตั้งแต่สี่โมงเย็นไปกับพวกเต้นด้วยกันไปกันประมาณเจ็ดคนออกจากร้านหมูกระทะกี่โมงรู้ป่ะเที่ยงคืนแดกเบียร์ไปทั้งหมดแปดหลอดกินจนเป็นอย่างเงี้ย ก็ไปดังแดกกันห้าโมงเอื้อบีบีมาอยู่ไหนครับก็บอกมากินหมูกระทะกับเพื่อนพูดครับด้วยนะมากินหมูกระทะกับเพื่อนครับโอเคครับ สามทุ่มทำอะไรอยู่ครับ กินหมูกระทะครับ กินเหล้าปะเนี่ย เราก็บอกไม่ได้กินครับเด็กเบียร์ไงก็เลยไม่ได้พูดว่ากินครับ
ไม่พูดว่ากินเหล้า
ไม่พูดว่ากินเหล้าแดกเบียร์ก็บอกโอเคครับเขาก็แบบทักมาก็เหมือนจะแบบ เริ่มมีความรู้สึกว่าแบบมึงหายไปไหนเพราะว่ากูไปนานแล้วอะไรเงี้ยกูก็โอเคเที่ยงคืนทักมาอีกอยู่ไหนครับไม่ตอบแล้ว ไม่ตอบแล้วเพราะเมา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 
ได้ที่แล้ว
กลับไปถึงห้องเป็นอย่างนี้เลย มันรู้สึกผิดอะเราผิดแล้วเราก็ต้องแบบ
ทำตลกเหรอ
เออทำตลกเลยเอื้อนเนี่ยจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดหมายความว่าเถียงกูไม่ค่อยทันไม่ใช่พูดไม่ชัดเราจะเป็นคนเถียงกูไม่ค่อยทันกูกูเปิดประตูเข้าไปไปไหนมา
เก็บเก็บตัว
กูอย่างเงี้ย
เก็บกิน
ไปไหนมา กู มึงกูก็เส้นตื้นอ่ะกูเห็นน้ำอ่ะกูก็เริ่มแบบ ผัวกู
ตบหน้าเลยเหรอ
กูตบหน้าตบเลยผัวกูอีก แล้วกำอีกกำอีกผัว ผัวมึงตบกูหลายทีผัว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 แล้วกูยิ่งขำ
ยิ้มแก่กัน
ยิ่งขำยิ้มเรียบอาการมึงยิ่งขำก็ยิ่งโดนยิ่งขำก็ยิ่งโดนถ้าแม่กูเริ่มไม่ไหวแล้วกูเจ็บแล้วว่ามึงนะกูก็ชาแล้วกูโดนไปหลายทีอ่ะ กูแบบว่าเป็นอะไรทำไมกูไปกินเหล้าของกูไม่ได้เหรอช็อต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 ไปไปชุดแล้วเขาก็เหมือนเถียงกูทำไงวะช็อตช็อตช็อตก็ฮะพูดอะไรอ่ะ เหมือนเถียงกูไม่ทันอ่ะพอกูเริ่มขำก็ตีอีกตีอีกตีอีกก็คือไปกินเหล้าไม่ได้เลยตอนตอนที่คบกับเอื้อเอื้อจะไม่ให้กินเหล้าเด็ดขาดอันต่อมาไปเที่ยวอตกบอกว่าร้านปิดกี่โมงถามกูกูบอกร้านปิดประมาณตีสองตีสองสามสิบต้องถึงห้องไม่ถึงมึงรู้ใช่ไหมจะเจอคำว่าอะไร เจอคำว่าอะไรของเอื้อคือต้มยำตีน
จริงเหรอ
ต้มยำตีนมึงไปถามมันดิมาพี่เอื้อต้มยำตีนคืออะไร
เปรี้ยวไหม
เออโครู้เลยต้มยำตีนเนี่ยกูเตรียมตัวแล้ว
ตบไม่ตีก็ดีขึ้น
เออกูโดนอย่างเดียวเลยมึงตบคนอื่นนำมานักต่อนักแต่แพ้เพราะผัวกลับมาถึงห้องกูจำได้เลยกูออกจากร้านตีสองนั่งแท็กซี่กลับมามาตีสองครึ่งตีสองครึ่งเป๊ะๆสองจุดสามศูนย์นะมึงกูเคาะประตูอย่างเงี้ย ปึ๊ก
เหมือนร้อนอยู่เหรอ
เคาะอย่างนี้เลยมึงมันมือจับเอาไว้อะพอกูเคาะมันเปิดอย่างนี้เลยโชคดีหน่อยวันนั้นไม่โดนตีนก็ถือว่าจอยๆไป ไม่งั้นกูโดนอีกวันนั้นอะอืมอีห่วงมากดุไม่ไหวอ่ะกุ้งหน่อยดีกว่า อันนี้ใช้ตะเกียบไม่ได้ต้องใช้รถเข็นไม่ได้คำใหญ่ขนาดนี้
อืม อืม
อืม
อืม
ไปพบกับโฆษณาที่ไม่ได้มาจาก YouTube กันค่ะ
เป็นข้อ
นี่จะบอกว่าร้านนี้นะจ๊ะเปิดมาสามปีชื่อร้านว่าซูชิทูโกนะจ๊ะอยู่ซอยนารีเยื้องๆกับโรงเรียนนารีเลยนะจ๊ะจะบอกว่าคุณภาพของเขาเนี่ยใหญ่แบบใหญ่เลยใหญ่เต็มคำแล้วราคาน่ารักมากมึงเริ่มต้นแค่คำละสิบบาทคือเลิศเลยแต่จะขอกระซิบหน่อยว่าอะไรรู้ไหมจ๊ะที่จอดรถเป็นเหมือนเก้าอี้ดนตรีคันนั้นออกมึงต้องรีบเข้าแต่ไม่แนะนำให้มาช่วงเย็นเพราะนักเรียนเลิกด้วยแล้วเด็กก็จะมากินเยอะมากๆแล้วซอยนารีแล้วก็ขึ้นชื่อของจังหวัดราชบุรีอยู่แล้วว่าติดสุดๆแต่ไม่เป็นไรเวลาอื่นก็ยังเปิดอยู่เวลาเปิดนะจ๊ะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะจ๊ะหยุดทุกวันพุธไม่ได้มีแค่สาขาราชบุรีอย่างเดียวนะจ๊ะเขาบอกเขามีถึงสี่สาขานะจ๊ะมีสาขาราชบุรีคือหน้าโรงเรียนนารีที่เรามานั่งอยู่สองนะคะมีสาขาบ้านโป่งราชบุรีสามสาขารังสิตบางพูนมีที่จอดรถแน่นอนเพราะอยู่ในปั๊มปตทแฟลตปะทองจ้าสาขาสุดท้ายคือสาขาเมืองทองธานีในโครงการคอสโมสาขาแม่แวะไปกันได้จ้ะ อันนี้คืออะไรอีก
Signature ดูเห็นไหมยังไม่อิ่ม
กูยังดูไม่อิ่มอีกเหรอตาย
เขาบอกว่านี่มันคืออันนี้แม่เทปันยากิข้างในคือเนื้อแซลมอนคำละยี่สิบบาท
มันไม่ใช่ทาโกเหรอมันคืออะไรอ่ะ หรอ
ที่เอามาทำเหมือนทาโก
เป็นลูกแต่เป็นเนื้อเน้นๆเลยครับ
จริงเหรอทำไมไม่เน้นมากอันนี้แล้วเธอมันใหญ่ไปเปล่าเนี่ยมันไม่ใช่ทาโกเนาะ
ใช่ ไม่ใช่ครับ เทปันยากิ
เทปันยากิ
แซลมอนเทปันยากิ
แซลมอนเทปันยากิอันนี้ลูกเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบครับ
คนปั้นร้องไห้แล้วมั้งเธอปั้นเองเหรอเชฟเหรอ
ใช่
ตายเธออ่ะราคาถูกคำใหญ่มึงกินเนี่ยสามลูกนะหกสิบบาทมึงอิ่มเลยเดี๋ยวลองเทปันยากิไหมแซลมอนเทปันยากิ
กัดแล้วดูเนื้อ โอ้โห
ใหญ่มากอ่ะ
อ่ะแม่ต้องขอสามารถพิเศษ คำเดียวเลยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวขอพูดแบบหลังกล้องก่อนนะถ้าไปอย่าได้ แต่อันนี้มันมันกลมไงนึกออกปะ
อันนี้ป้อมไปหน่อย
นี่มันป้อม แม่เฮ้ยแม่ยืนยิ้มเลย แม่ มีหวังแล้วสิ อืม ม่อนจริงไม่หลอก มึงอันนี้อร่อย เพราะว่าทาโกยากิเนี่ยสมมติลูกหนึ่งมีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแป้งประมาณเก้าสิบห้าแล้วก็แซลมอนประมาณชิ้นหนึ่งมึงเคยเห็นกินทาโกยากิส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่ทั่วฟ้าเมืองไทยอ่ะทาโกยากิข้างในจะเป็นแป้งหมดแป้งกะหล่ำแป้งเก้าสิบกะหล่ำแปดอีก สองเปอร์เซ็นต์ คือแซลมอนแต่อันนี้ก็คือเปิดออกมาก็เป็นแซลมอนเลยแม่ นี่ หรือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดที่ไม่มีสาขาร้านเนี้ยซูชิทูโกเนี่ยลองเปลี่ยนข้างในจากแซลมอนเป็นแซลชอนก็ได้นะลองจับจับดู
แดงๆออกไปไม่เอาขาวหน่อย
บ่อยแม่ทำแกงส้มไม่กินอ่ะเนี่ยมึงมันม่อนจริงๆเด้อแล้วคำละยี่สิบบาทโคตรถูก อือหือ
มาระดับความหึงเลเวลที่สาม
อ้าวเลเวลที่สาม
ต้มยำตีนเมื่อกี้
ต้มยำตีนคืออันนี้ที่เด็กดูได้น้องหลายๆคนก็รู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะวันเกิดกูสี่ธันวา เออเอ็มขอไปกินเหล้ากับเพื่อนได้เปล่า จบนะไม่มีคำว่าไม่ให้ไปเลยคำนี้ จบ คือจบเลย กูว่าเอ้าไปไงต่อเลย
แล้วคือวันนั้นคือวันเกิด
วันเกิดขอไปกินเหล้ากับเพื่อนได้ไหมเพราะนัดแล้วนัดแบบไม่ได้ขอด้วยนัดแล้วมึงเจอกันคืนนี้ทำงี้ใส่กู กูเอ้าแล้วไงต่อ เริ่มแล้วเอางี้เอาความงอแงเข้าสู้เลยวันเกิดเอ็มทั้งทีจะมาให้เอ็มไปกินเหล้าเลยเหรอผัวถามมาคำนึงทำไมมึงต้องแดกเหล้ากูเอาไปไงเด็กทีนี้ กูอีหลองงงกันหมดแล้วแล้วแต่มึงแล้วแต่มึงคือ
ไม่ได้
ไม่ฮะเออแล้วแต่มึงคือไม่ได้กูก็ทำร้องไห้นอนร้องไห้เลยหันหลังเลย ร้องปลอมแหละแต่ว่าทำฟึทำซึดดังๆ
แล้วรีบแล้วรีบร้องต่อตั้งแต่ทุ่ม
เออ ซึดดังๆจะไปก็ไปรีบกลับแล้วกันเฮ้ยแต่งตัวเลย แต่งตัวเลยจ้ะ
แม่สาธิตเหตุการณ์แบบนี้หน่อยร้องร้องไห้อยู่
ร้องไห้เนี่ยเรานอนหันหลังไงหันข้างหันข้างเพราะถ้าหันถ้าหันนอนตรงเนี่ยน้ำตามันไหลไม่ได้อยู่แล้วแล้วเวลาเทคนิคเอื้อที่ยังจับไม่ได้สิบสองปีเนี่ยเวลาร้องไห้เวลาเขาหันหลังให้เอามือล้วงคอแต่อย่าล้วงลึกให้น้ำตามันคลอคลอ
เอียงข้างแต่เขาเห็นว่าไม่มีน้ำตา
แล้วบวกกับซื้อเข้าไปดังๆล้วงเข้าไปให้น้ำตามันปริมๆแล้วซื้อดังๆถ้ามันอยากไปขนาดนั้นก็ไปโอ้โหลุกเลยเออไปเชฟเชฟตาอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัวสวยเลยจะไปไหนอตกเพราะอตกเป็นผับเก้งไปแค่ข้างล่างพอข้างล่างคือหน้าหอมีร้านเหล้าให้กูไปนั่งกินเหล้าแค่หน้าหอไม่ต้องมีเพื่อนให้กินเบียร์สองขวดเท่านั้น ในขณะที่เราก็อ้าวยังไงต่อแล้วที่นั่นอาบน้ำทำไมแต่งตัวสวยให้ใครดูไปนั่งอยู่ร้านนู้นนั่ง มีดนตรีแบบโฟกซองกิน แปลกๆเนาะวันเกิดทั้งทีทำไมฉันถึงได้กินเบียร์แค่สองขวดไม่ได้แปลกแค่กินเบียร์นะนี่ผัวอยู่นี่ยืนอยู่นี้
อยู่ระเบียง
ยืนอยู่บนสะพานลอยอันนี้หออันนี้สะพานลอยอันนี้ร้านยืนอยู่บนสะพานลอยสองชั่วโมงเพื่อรอกูแล้วก็บีบีมาตลอดกูอยู่เงี้ย
ทูดเหรอทูด
เออกินแล้วดูบุหรี่ดูบุหรี่ด้วยตอนนั้นเป็นกะหรี่เหรอขี้บุหรี่ไปด้วยกินเบียร์ไปด้วยต้องวางอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอ่ะดับบุหรี่แล้วกันแล้วกินเบียร์ต่อถ้าสมมติจะดูบุหรี่ก็คือวางเบียร์แล้วก็ดูบุหรี่ต่ออย่างเงี้ยมึงอึดอัดเรามากันได้ยังไงสิบสองปีเนี่ยอีถามจริงแล้วพอเสร็จปุ๊บหมดยังให้ไวเลยอีกแก้วหนึ่งกินเสร็จเช็คบิลเดินขึ้นห้องเลยไม่ได้ไปไหนมึงมันหึงจนขนาดที่ว่ากูไปไหนไม่ได้เลยแบบหึงแบบหึงเกินไปอ่ะหึงแบบหึงไม่ไหวอ่ะคำต่อไป กูท้อแล้วนะ
อ๋อพี่เอื้อเหรอ
เนี่ย มึงมันใหญ่มากเลยมันไม่ได้ใหญ่ที่ข้าวมันใหญ่ที่กุ้งอ่ะอันนี้คือกุ้งเด้อ เนี่ยที่หดอยู่เนี่ย เนี่ย กูต้องสู้ แม่ไม่ไหวแล้วว่า
แม่หนูอยากรู้ว่า
อืม
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ที่ทำให้อยู่มาถึงสิบสองปีเพราะบางคู่หึงกันขนาดนี้คือไปไม่รอดตั้งแต่แบบแรก
ก็ไปแล้วไงเลิกไปแล้วไงไม่รู้เลยอ่ะ
ๆเอาหมายถึงว่ามันสอนหน่อยสอนหน่อยคือหมายถึงว่าที่แม่เล่ามาคือพี่เอื้อหึงมาก
คือเอางี้ระดับความทองระดับความ ของคนเรามันไม่เหมือนกันมึงเข้าใจป่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยที่ยอมอยู่กับเอื้อเนี่ยเพราะก่อนหน้านี้เราก็ต้องยอมรับว่าเราก็เป็นสาวฮอตมาไม่มีใครเอาเราอยู่เลยสักคนหนึ่งมีแต่อยู่เอาเฉยๆอะอยู่เอาไม่มีใครเอาอยู่เลยเอาอยู่ในที่นี้คือมันห้ามเราได้ในสิ่งที่แบบทุกคนเห็นว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าเอออย่าไปกินเหล้าขนาดนี้อย่าไปทำตัวอย่างนั้นอย่างนี้คือมันก็ห้ามเราตลอดแต่บางทีเราก็เข้าใจว่าบางทีมันเกินไปเพราะตอนนั้นมันมันตึงมากตึงจนเคยเลิกกันไปแล้วดนตรีขึ้นทึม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  เราเคยเลิกกันไปเพราะว่าเราอยู่กันไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันตึงเกินไปแล้วแต่ไม่ใช่ตึงเพราะอะไรมันมีคนอื่นค่ะ กูก็อาจจะไม่ได้เสียพออะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลิกกันไปเลิกกันไปแป๊บหนึ่งก็กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมในตอนนั้นก็เขาก็งอกูอะงอกูแบบให้ให้กลับมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเพชรบูรณ์เรื่องสุดท้ายขอกินอันนี้ให้ดูทีได้ปะ เราจิ้มกับอันเนี้ยมึงเข้าใจปะเราไม่ต้องจิ้มกับอันนี้ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ชอบกินแบบเลี่ยนๆนี่จิ้มกับอะไรลูก
ซีฟู
ซีฟู้ด้จ้ะ
ด
อืม อืม เลิศ มึงต้องมากินใครอยู่ราชบุรีหรืออยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็กระจายอยู่นะอีดอกสี่สาขาใช่ป่ะก็กระจายอยู่นะมีไหนบ้างนะ
ปทุมกรุงเทพ
ปทุมกรุงเทพลาดลีอะไรอีกอันหนึ่ง
ก็บ้านโป่ง
เออลาดลีมีบ้านโป่งอันนี้แล้วก็ผมก็แดกได้บ้านโป่งแล้วซีฟู้ดเนี่ยสมมติมึงไม่กินซูชิเขาใช่ไหมมึงมาซื้อซีฟู้ดอย่างเดียวก็ได้สิบบาทแล้วเป็นซีฟู้ดตำด้วยไม่ไม่ซีฟู้ดก็โลกกะลาเรื่องสุดท้ายเลิกกันไปก็ต้องกลับมารักกันโทรหากูมาเพชรบูรณ์ไหมครับ
เฮ้ย
กูเอาแล้วอีงอกูแล้วไป
เอ้า
น้ำท่วมกรุงเทพปีห้าสี่
อ่าอ่าอ่า
อ๋อไปพักผ่อนเหรอ
ไปเลยนั่งรถตู้จากราชบุรีไปกรุงเทพอะสี่ชั่วโมงเพราะว่าน้ำมันท่วมมันต้องไปอ้อมไปอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่แบบชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมถึงไปลงสาวรีนั่งรถตู้ไปอีกจาก
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ไปเพชรบูรณ์ลำนาลายแบตโทรศัพท์หมด ถึงปุ๊บแบตโทรศัพท์หมดเลยกูเล่าเป็นช็อตเลยนะเดินลงจากรถตู้ทำเนี่ย ยังไงต่อไปไหนเอื้อก็มาพอดีอยู่ห่างกันประมาณแบบ ห้าสิบเมตรหันมาเจอกันอย่างเงี้ยมึง
อุ้ย
ร้องไห้แล้วก็วิ่งเข้ามามันก็เข้ามากอดหัวกอดแล้วก็ร้องไห้ก็โอเคกอดกันวันแล้วก็กลับบ้านเอื้อแต่ช่วงระยะเวลาน่ะแม่เอื้อเขาก็ดูแบบจอยจอยกับกูตลอดครอบครัวมันก็ดีอะไรอย่างเงี้ยแม่เอื้อก็เลยแม่กับพี่สาวเนี่ยขับรถจากตัวบ้านเอื้อเพชรบูรณ์เนี่ยไปส่งที่เขาค้อเพื่อให้ไปดีกัน
ฮันนีมูนเหรอ
ฮันนีมูนให้กลับไปดีกันไปคุยกันให้เข้าใจนะลูกนู่นนี่นั่นซึ่งตอนนั้นน่ะถามมันมันเจ็บมันก็เจ็บที่แบบเขาเลิกกับเราไปอะไรอย่างเงี้ยมึงแต่คืนนี้เราต้องเจ็บกว่าเดิม มึงก็แบบเราต้องเจ็บอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไปถึงก็จอยเลยขี่มอเตอร์ไซค์ยืมมอเตอร์ไซค์ของทางรีสอร์ทขับไปนู้นน่ารักน่ารักจอยจอยกันคุยกันทุกอย่างซื้อเบียร์มาสามขวด สามขวดใช่ สามขวด อยู่แล้วคืนนี้เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันต้องดีกันน่ะแล้วกูเป็นคนที่ตรงที่ถ้าอากาศดีกูจะหลับ เบียร์ตั้งอยู่ปลายตีนกูนอนอยู่บนเตียงกูนอนเดี๋ยวขอหลับตาแป๊บนึงเมื่อยอ่ะ ลืมตาขึ้นมาผัวเปิดเบียร์ป๊อก ผัวนั่งกินเบียร์ เฮ้ยเดี๋ยวลงไปกินด้วยนะเอ็มเอ็มง่วงนอน ลืมตาตื่นขึ้นมาเบียร์หมดไปขวด ก็เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลงไปกินด้วยแล้วอ่ะขวดครึ่งเจ้าเจ้ามึงกินอีกครึ่งขวดเดี๋ยวกูขวดครึ่งจบเลย อืมตื่นมาเบียร์หมดไปสองขวดผัวเริ่มไปงี้อีบอยผัวเริ่มไปงี้ รอแป๊บนึงขออีกแป๊บนึงห้าทีเดี๋ยวลุกเลยตื่นมาอีกทีเบียร์เหลือครึ่งขวดโอ้ยตายไม่โดนแล้วผัวเป็นงี้แล้วโยกอยู่อย่างเงี้ย บอยอย่างเงี้ยพอโยกอย่างเงี้ยกูก็โดนลงมาจากเตียงเบียร์แล้วอยู่ครึ่งขวด กูดำเลย ไม่ทันเอื้อหลับก่อน ไม่รู้เมาทำไมวันนั้น <laughs> สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรกันเลยก็คือจบกันแล้วก็เช้ามาเขาถามว่าเออยังรักกันอยู่ไหมกลับมาคบกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเป็นที่มาของยังยาวมาถึงสิบสองปีนี้ถ้าอิ่มจริงๆอะอิ่มมากเลยอย่าสั่งตอนหิวนะกูจะบอกให้ร้านนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งชื่อร้านว่าซูชิทูโกมีสี่สาขาเดี๋ยวขึ้นไปให้อย่างนี้เลยแต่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 ไว้อย่างนี้แล้วจะบอกว่าคำใหญ่ไม่ได้ใหญ่เพราะข้าวใหญ่เพราะเครื่องเดี๋ยวดูกุ้งดูอะไรอย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยแซลมอนเทปันยากิเนี่ยก็คำละยี่สิบบาทข้างในเป็นแซลมอนจริงๆเลยแล้วซูชิก็เริ่มแค่คำละสิบบาทแพงสุดก็ไม่เกินสามสิบแล้วเขาเรียกว่าไงวัตถุดิบพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แน่นอ่ะมันไม่คาวไม่อะไรอย่างเงี้ยกูถือว่าโอเคเปิดสิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มปิดทุกวันพุธที่จอดรถเป็นเก้าอี้ดนตรีไม่มีการแบบสะดวกสบายเราก็ต้องพูดกันตามตรงซอยนารีเขาก็รถติดอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าช่วงกลางวันเนี่ยมาได้แต่ช่วงเย็นคนมันก็จะเยอะหน่อยแล้วก็มาให้เว้นช่วงมารับส่งนักเรียนละกันแล้วมึงก็มาตอนคืนเพราะปิดต้องสองทุ่มจะบอกว่าร้านนี้ถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นของราชบุรีกูให้ สาม
สาม
เต็ม
ใหญ่เกินไปมันอิ่มคือถ้าสงการจะลดความอ้วนไม่ต้องมาอ้วนแน่ๆให้สิบเลยละกันเพราะว่ามีรู้สึกด้วยความคำใหญ่ด้วยแล้วก็มีหลากหลายเมนูบางคนเนี่ยทำไมถึงเล่าถึงเรื่องเอื้อเพราะว่าเอื้อเป็นคนที่ไม่กินอาหารญี่ปุ่นเลย
ไม่กินของสดเลย
เอื้อไม่กินอาหารญี่ปุ่นไม่ได้แบบอีเดอยากจะเล่าอะไรก็เล่ามันต้องมีเรื่องลิงเพราะเอื้อเป็นคนที่ไม่กินอาหารสดอย่างนี้แต่อันเนี้ยมันกินได้เพราะมันมีซีฟู้ดแล้วแต่ละคำก็คือสุกมาหมดแล้วนี่แต่ละอย่างแต่อันนี้คือแนะนำนะแซลมอนเทปันยากิใหญ่จริงแล้วก็ แน่นหมดทุกอย่างเนาะอ่ะโอเคนะจ๊ะจะบอกว่าต้องจบแล้วแหละเรื่องผัวทั้งหมดสี่เรื่องใช่ไหมสี่เรื่องป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อะไรประมาณสักอย่างหนึ่งแล้วจะบอกว่าย้ำอีกหนึ่งครั้งใครที่จะมาร้านนี้จะมาก็มาเตรียมท้องมาให้เยอะเพราะมันแน่นมากแล้วรสชาติถือวันนี้คือว่าให้เต็มสิบก็ให้ไปหมดแล้วใครนะคะอยากจะให้เอ็มไปชิมร้านไหนร้านไหนที่เขาว่าดีว่าอร่อยอย่างเงี้ยบอกมาหน่อยร้านนี้มึงไม่อร่อยกูอาจจะอร่อยก็ได้หรือร้านที่กูบอกว่าอร่อยมึงอาจจะไม่อร่อยก็ได้ก็แล้วแต่มึงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูอิ่มเอมคนนี้ด้วยนะจ๊ะ อิ่มอิ่มมากนี่กินแบบแค่ประมาณแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะนี่ดอกอิ่มไม่ไหวเพราะใหญ่จริงอะมึงดูดิอะ นี่เอา นี่
จะกินเท่าไหร่
สิบบาทสิบห้าบาท คนปั้นร้องไห้แล้ว
กำไรตรงไหนอะ
นี่ไง